สวัสดีครับ วันนี้เจอกันวันพฤหัสนะครับ พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วเนาะ จะหยุดพักยาวอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเอานี้มา ให้ให้ดูกันนะครับนะ จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับนะมีอยู่แค่สามเล่มนะครับ เป็นดาบนะดาบเหล็กตะไบนะครับ ดาบเหล็กตะไบนิโคสันนะครับ อันนี้เป็นดาบเหล็กตะไบนิโคสันของช่างแกะนะครับอันนี้นะเดี๋ยวทาน้ำมันหน่อยอ่าให้มันเลี่ยมเลี่ยมหน่อย เนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นดาบเหล็กตะไบนะฮะ ดาบเหล็กตะไบครับยาวเท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่นะอ่านให้ดูหน่อยสิ เท่าไหร่ครับยาวเท่าไหร่เนี่ย สิบแปดถึงไหม
สิบแปดพอดีครับ
อ่าเนี่ยมันมันไม่ไม่ไม่เกินสิบแปดเนี่ยครับ ถ้าถ้าหนาหน่อยมันก็ได้สิบเก้านะครับได้สิบเก้าครับ อ่ามี เอฟ ซี ช่างแกะถามมาบ่อยเหมือนกันนะครับว่าช่างแกะ เหล็กอะไรที่มันแข็งที่สุดนะครับ <laughs> เหล็กอะไรที่มันแข็งที่สุดนะครับเออ ผมขอตอบเลยนะครับเหล็กที่แข็งที่สุดนั่นก็คือเหล็กตะไบนะครับ <laughs> แต่ว่าตะไบนี่มันไม่ใช่เหล็กร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ไม่ใช่ว่าเหล็กร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตะไบนี่มันจัดอยู่ในประเภทคาร์บายนะครับนะเป็นคาร์บายแล้วครับนะ เป็นคาร์บอนสูงเกินเกินกว่า คาร์บอนแล้วครับจะเป็นคาร์บายละ
ลายเหมือนงูเนี่ย
นะคาร์บายนี่มันก็จะเป็น ใช้ทำตะบงตะไบนะครับใช้ทำไอ้มีด มีดกลึงเหล็กนะครับนะอันนั้นคาร์บายสูงนะครับ แต่ว่ามีดใบมีดเครื่องกลึงเนี่ยเอามาทำเอามาทำมีดไม่ได้ครับเวลาเราเข้าไฟนะครับเผาให้แดงนะครับ มันจะตีไม่ได้ครับตีปั๊บมันกรอบเลยครับเป็นแคบหมูเลยครับนะหักแตกหมดละนะเพราะว่ามันแข็งเกินนะ แข็งเกิน ทีนี้ก็ตะไบเนี่ย เอ่อที่บาง มีช่างนะครับตะไบนี่ก็เอามาทำมีดเหมือนกัน นะครับส่วนมากจะเอามาทำมีดกันครับมันมีความแข็งและความคมเป็นเลิศนะครับนะ เรื่องคมเนี่ยเหล็กตะไบเนี่ย จะคม ชนิดได้ว่าคมกว่ากว่าเหล็กทุกอย่างนะครับก้านวาล์วที่ว่าคมๆเลยนะครับเจอตะไบเนี่ย ก็ ชิดซ้ายไปเหมือนกันนะครับฝนก็ง่ายนะครับคมก็ง่ายนะครับ มันจะเนี่ยครับถ้ารักษาดีๆก็ไม่เป็นสนิมนะครับนะแต่ว่าถ้าปล่อยปละละเลยนี่ก็สนิมชอบเหมือนกันเหล็กตะไบนี่นะ แต่นี่ว่าเราเราตีเข้าไฟนะครับตีควบแน่นอย่างดีนะครับนะ มันก็ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เป็นสนิมอันนี้อันนี้ขนาดว่า ยังไม่ได้ทาน้ำมันนะครับ อันนี้เนี่ยทำมาประมาณสัก อ่าสี่ห้าเดือนแล้วเหมือนกันนะครับนะสี่ห้าเดือนแล้วเหมือนกัน ก็ ก็ยังไม่มีสนิมนะครับก็จะเป็นสนิมผิวนิดๆหน่อยๆนะครับนะ เราก็เอาทาน้ำมันเงี้ยนะอย่างเงี้ยอยู่ได้เป็นปีๆเลยนะนะครับผม ผมก็ไม่ใช่ใช้น้ำมันดีเดย์อะไรนะครับนะผมก็ใช้น้ำมันโซล่าเนี่ยนะครับนะ ใช้น้ำมันจากน้ำอะไรก็ได้นะครับทำความสะอาดมันนะครับ เอ่อพูดถึงว่าการทำมีดไอ ไอทำไอมีดที่ว่าใช้เหล็กตะไบทำเนี่ยนะครับนะ ช่างส่วนใหญ่นี่จะทำได้แต่แต่ว่ามีดนะครับสั้นๆนะครับนะ ตะไบเนี่ยตะไบเก่านะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ยาวประมาณหนึ่งหนึ่งฟุตนะครับสิบสองนิ้วนะครับผมเอามาตียืดได้ถึงอ่าสิบแปดนิ้วนะครับนะ สิบแปดนิ้วว่า ระดับว่า ทีมงานฝีมือแบบ ขั้นเทพแล้วครับนะถ้าตีตะไบเป็นดาบได้เนี่ยมีน้อยคนนะครับนะ น้อยคนที่จะทำได้นะครับแต่ว่าถ้าตีเป็นมีดเนี่ยมีอยู่ทั่วไปเพราะว่าเขาไม่อยากทำกันนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงครับบางทีตีก็ขึ้นรูปออกมาได้แล้วนะครับ ไปเคาะนู่นเคาะนี่นิดหน่อยมันแตกมันหักไปนะครับเขาเสียเวลาทำงานนะครับ แต่ว่าผมนี่จะมีวิธีทำทำของผมส่วน ส่วนตัวนะครับที่ว่าทำเป็นดาบได้นะครับผมก็ทำขายมาเรื่อยๆนะครับทีละสามสี่อันสองสามอันเพราะว่าตะไบที่จะเอามาทำเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าตะไบไปเรื่อยได้นะครับของจีนของเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยอย่ามาทำนะครับเสียเวลานะครับ ต้องนิโคสันอย่างเดียวนะครับนะตะไบนิโคสันเนี่ยมันแพงนะครับมันแพงนะทีนี้เราต้องต้องหาตะไบเก่าๆที่เขาใช้งานตั้งแต่นู่นละรุ่นปู่รุ่นตานู่นละนะสมัยสงครามโลกแล้วเนี่ยแต่ว่ายี่ห้อนิโคสันเนี่ย มันมีมานานแล้วครับนะเราก็ได้ของเก่ามาเราก็มาตีได้นะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อของใหม่มามันก็มีขายผมก็ใช้อยู่นะครับ เนี่ยตะไบนิโคสันรุ่นใหม่นะครับนะแต่ว่ามันแพงว่างั้นเถอะนี่นะ แพงอันหนึ่งหกเจ็ดร้อยบาทนะครับนะ เรามาซื้อซื้อมาตีมีดเนี่ยไม่คุ้มนะครับ แล้วกว่าจะรอมันสึกเนี่ยครับโอ้ยชาติหน้าตอนบ่ายๆนะครับนะมันไม่มีสึกมันมันใช้ได้นานนะครับนะที่เอามาทำนี่ก็เป็นของโบราณนะครับนะที่ว่าเป็นของเก่ารุ่นปู่ย่าตายายนู่นแหละครับนะ ก็เอามาตีได้นะครับวิธีการที่จะทำอันนี้บอกให้หน่อยก็ได้ครับนะมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นความลับอะไร เวลาเราจะตีเป็นดาบเป็นเนี่ยครับเหล็กตะไบเนี่ยครับ เราต้องเผาคืนคืนสภาพมันก่อนนะครับ วิธีการ คืนสภาพเหล็กนี่ก็คือเนี่ยครับ อันนี้มันเป็นเหล็กตะไบใช่ไหมครับคาบายมันจะสูงมากเลยนะครับนะมันจะแข็งนะฮะ เราคืนสภาพให้มันกลายเป็นเหล็กธรรมดาก็คือเอาไปเผา ในเตานะให้มันแดงนะครับแดง ทั่วเลยนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยมันมอดไฟปล่อยมันอยู่ในไฟนั่นแหละนะ จนไฟมอดเลยค้างคืนไว้ครับพรุ่งนี้เช้ามันเย็นมานะครับ มันก็จะกลายสภาพเป็นเหล็กธรรมดานะครับนะเราก็มาตีนะครับตีขึ้นรูปได้นะครับตียืดตีอะไรเหมือนเหล็กธรรมดานี่แหละนะอันนี้เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับ เคล็ดลับที่ว่าไม่ลับนะครับอ่ะก็พี่ๆที่ว่าจะลองทำก็ทำแบบผมว่า พอตีขึ้นรูปแล้วปั๊บเราก็ต้องเอาไปทำ เขาเรียกว่า ชุบแข็งด้วยอากาศนะครับหรือว่าฝรั่งเขาเรียกว่า normal light นะครับนะก็เอาไปเผาให้แดง พอขึ้นรูปขึ้นโคมแล้วนะ อ่าเหลือโคมไว้สักมิลหนึ่งว่างั้นเถอะเอา แล้วก็เอาไปเผาให้แดงทั่วนะครับแล้วก็เอาไปแขวนไว้นะครับนะปล่อยให้เย็นในอากาศนะครับ พออันนี้สักสองครั้งนะครับทำแบบเดียวกันสักสองครั้งแล้วก็เอามา ขัดนะครับเอาขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาชุบแข็งนะครับ ชุบแข็งเสร็จแล้วต้องคืนไฟนะครับนะถ้าไม่มีเตาถ้าไม่มีเตานี่ก็ถ้าไม่มีเตาอบนี่ก็ใช้เนี่ยครับใช้ ใช้ย่างเอานะครับดูให้มันเป็นสีออกทองทองนะครับนะ อย่าเอาเป็นสีน้ำเงินก็อย่าอ่อนไปเลยนะครับนะสีน้ำตาลอ่อนก็ได้ครับสีทองก็ยิ่งดีนะครับ อันนี้ความมันก็จะได้ความคมแบบชนิดที่ว่า โหดโหดเลยนะครับนะสุดยอดแห่งความคมก็คือดาบเหล็กตะไบนี่แหละนะ สุดยอดเลยครับนะ ความคมมันนะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ฝนดีนะครับนะ ก็ยังก็ คมนะครับยิ่งยิ่งยิ่งฝนก็ยิ่งคมนะครับอันนี้คือ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำคมมากมายอะไรนะเพราะว่าต้องส่งไปทำฝักทำด้ามนะครับเดี๋ยวมันจะบาดมือของอันนี้ครับ มันจะบาดมือของอ่า ของคนทำทำงานนะครับนะครับ ขนาดแคบเดียวนะ ครับผมนี่ก็ อันนี้ก็สนใจนะครับ ผมก็มีอยู่แค่สามเล่มเนี่ยครับนะ มันไม่มีตอนนี้มันไม่มีอันนี้นะครับ มันไม่มีวัตถุดิบนะครับนะ วัตถุดิบก็เหลืออยู่อันเดียวเนี่ยครับ <laughs> อันเดียวนะครับ ก็มันไม่มันยังไม่ต้องรอหลายทำทีละหลายๆอันนะครับนะมันถึงจะ คุ้มอ่ามันถึงจะพอขายนะครับนะ มันถึงจะพอขาย ก็อยากจะให้พี่พี่ที่สนใจนะครับ ที่ว่าดาบเก็บดาบอื่นไว้แล้วนะครับนะ อ่าก็อยากจะให้เก็บดาบตะไบบ้างบ้างครับ เพราะว่ามันไม่มี หาคนทำยากนะครับนะนะหาคนทำยากแล้วก็เนี่ยครับ มันคมครับนะคมดีนะครับ อันนี้ดาบนะครับ ไม่ใช่มีดทำกับข้าวนะครับ <laughs> อันนี้ดาบนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ เนี่ยครับ ก็ ขายก็ราคาเดิมนั่นแหละครับนะ สามพันห้าร้อย บาทนะครับนะ ผมมีอยู่แค่สามเล่มนะครับนะ ก็เหมือนกันนะครับ คมเหมือนกันนั่นแหละนะ ก็ วัน คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับนะ ว่าจะเอาพระขันมาลงก็ไม่ทันนะครับ เสร็จไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขายชุดนี้หมดแล้วก็จะต่อไปก็จะเอาพระขันมา มาลงนะครับ มาลงคลิปนะครับ พระขันนี่ก็จะเป็นพระขันที่ใช้งานจริงได้นะ คมนะครับ แล้วก็มีขนาด สิบสี่ กับ สิบหก นิ้วนะครับ วันนี้ขายขายดาบอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าดาบดาบช่างแกะนะครับ ดาบผมนี่หมด ตอนนี้ที่ในร้านนี่ ไม่มีดาบผมละเหลือเหลือเหลืออยู่สามเล่มเนี่ย เหลือแล้วก็เหลือดาบแบริ่งยี่สิบเจ็ดนิ้วอีกเล่มหนึ่งครับ อ่าสนใจก็โทรมานะครับนะ ดาบไอ้ดาบอันนี้เขาเรียกว่าดาบอ่า ดาบเหล็กตะไบนะครับนะงามหงายได้ด้วยนะครับนะครับผมก็โทรโทรหาช่างแกะนะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์นะครับ แล้วก็ไอ ไอ เบอร์ไลน์ก็ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับ วันนี้ครับขออำลาก่อนนะครับนะ สวัสดีครับ